สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง น้องมิตรยังบ่ได้กลับเลยป้าลุง นี่ยังบ่ทันกลับเลย ตอนเช้า ทางนั้นพ่อใหญ่เพิ่นเปิดน้ำใส่หญ้าป้าลุงทางนั้น โอ้ สวนหญ้าพ่อใหญ่ทางนั้น ไม้บักงามๆ หนึ่งตัวนี้ มาแล้วโฮงเลื่อยพ่อใหญ่ป้าลุงมาเลย พ่อใหญ่เพิ่นเอาไม้ให้ เอาไม้ให้ โอ้ ใส่รถใหญ่เลยป้าลุง
ไม่ใช่ตัวใดกู ไม้แบบหายไปไสวะ
โฮงเลื่อยนี่ โฮงเลื่อยโฮงงานป้าลุงบักใหญ่เลยพุ้น แบบนี้หาก็สิเคยเห็นป้าลุงแบบนี้ โฮงเลื่อยแบบนี้หาก็สิเคยเห็นป้าลุง บ่เคยเห็นจักเทื่อ โฮงเลื่อยโฮงเดือนตัวนี้ มีแต่ไม้งามๆ เลย โอ้ย งาน ทางนี้เป็นสวนอันผักสวนหญ้าใหญ่ทางนี้ ซอยทางนี้อ้ายเพิ่นนั่นซอยไม้ป้าลุงทางนี้ ซอยไม้ป้าลุง เฮ็ดเป็นแผ่นคันน้อย เพราะว่าเพิ่นสั่งเด้ เขาเจ้าสั่งมาก็เฮ็ดป้าลุง ซอยไม้ ทางนั้นเอาไม้ขึ้นรถทางนั้นป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเอาไม้ให้ป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเอาไม้ให้ ใส่รถอันใหญ่เลยป้าลุง ซอยเฮ็ดเป็นอันเส้นน้อยๆ ป้าลุง เขาเจ้าสั่งซอยเฮ็ดเส้นน้อยๆ ป้าลุงเอ้ย โฮงเลื่อยก็ข้างหนองปลาเลยป้าลุง เด้หนองปลาก็ หนองปลาบักใหญ่เลยป้าลุง หนองปลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เป็นโฮงงานคักแน่เลยป้าลุง โฮงงานบักใหญ่เลย แป้นทางนี้ ป๊าดโต หลายเติบแล้วป้าลุงนี่กะ สิไปเบิ่งเอาไม้เศษอยู่บ่อนนั้น แม่ใหญ่สิเฮ็ดถ่านอีกหั่นป้าลุง มาเบิ่งมื้อวานนี้กับแม่ ยังสิมาเบิ่งเอาอยู่ป้าลุง ป๊าดโต บักหลายแล้วป้าลุงไม้กะ ไม้เศษแม่ใหญ่ แต่ว่าเขาเจ้า โตแม่ใหญ่มันขี้ร้ายแหละ แม่ใหญ่อันนั้น แม่ใหญ่บ่ได้เฮ็ดเวียกหั้นเด้ป้าลุง โตบ่ได้เฮ็ดเวียก ก็เลยเก็บเมือป้าลุง แม่ใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นให้เก็บเมือ หั้นเฮ็ดเวียกแน่ มาเฮ็ดอันคอกเป็ดคอกไก่คอกหมูป้าลุงก็ได้ ไม้เศษ ป๊าดโต เด้ บ่อนไม้เศษป้าลุง เด้ บ่อนแม่ใหญ่สิเฮ็ดถ่านครับป้าลุง ป๊าดโธ่ อันนี้ก็เป็นหนองป้าลุง หนองบักใหญ่เลย มีหนองแล้วก็มีคอกไก่นำป้าลุงตัวนี้ อันนั้นหลังคาโฮงงานโฮงเลื่อยป้าลุงทางนั้น หนองบักใหญ่คักแล้วป้าลุง บัดนี้หนองกะ โอ้ อันนี้แม่ใหญ่สิเฮ็ดถ่านเด้อนี่ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สิเฮ็ดถ่านเด้อนี่ ไม้เศษพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เฮ็ดถ่านป้าลุง ปาดโต จักสิได้จักกระสอบแล้วป้าลุงเบิดนี่ถ่าน คันเฮ็ดเบิดนี่ สิได้หลายเติบอยู่ เป็น 100 กระสอบพู้นแหละป้าลุง ถ่าน ถ่านส่ำนี้พอดีงามป้าลุง ส่ำนี้ ไม้ส่ำนี้พอดีงาม ปาดโต ไม้เศษไม้เหลือ บ่อนแม่ใหญ่สิเฮ็ดถ่านครับป้าลุง ปาดโต หลายโพดโพป้าลุง <laughs> ทางนี้เป็นป่าวิกทางนี้ ป่าวิกของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่อนปลูก ปลูกเอาป้าลุงป่าวิกนี่ ต้นวิกนี่ปลูกเอา ปาดโธ่ หลายขนาด ถ่านเนี่ย คันนั้นเฮ็ดเบิดนี่ส่ำสิดังเลยเนาะถ่านนี่ ส่ำสิดังเลยถ่าน ไม้เศษบ่ได้เฮ็ดหยังก็ลงเฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่านขายก็ได้อีก นั่นนี่ ไม้ โอ้ ป่าวิกครับป้าลุง ฮอดพุ้น แก่ใส่รถใหญ่มาเลยป้าลุงไม้ ปาดโต เอาขึ้นรถแล้วป้าลุง หลายเติบป้าลุงพุ้นนะ เอาขึ้นรถแล้วแหละ ทางนั้นอ้ายเพิ่นยังเลือกไม้ให้อยู่ ทางนั้น แก่ใส่รถใหญ่เมือป้าลุง เมือบ้านพู้นแหละ เดี๋ยวมากลับมานี่พอแล้วงานแล้วเรียบร้อยแล้วป้าลุง เลือกเอาไม้โตมันไคแน่ โตมันงามแน่ป้าลุง ป๊า มีแต่ไม้อันงามป้าลุงเฮ็ดถ่านเด้อ กองไม้บักใหญ่เลยป้าลุงเฮ็ดถ่าน ป๊าดโต ไม้เศษ โฮงเลื่อยกะข้างหนองเลยป้าลุง ป๊าดโต คักขนาดเลยป้าลุง โฮงเลื่อยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โฮงงาน โฮงเลื่อย นี่รถไถแก่ไม้โตนี้ป้าลุง มาเลาะทางสวนหญ้านำ เลาะเบิ่งสวนหญ้านำป้าลุง สวนหญ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่กะป๊าดโต นี่ สวนหญ้ากำลังงามเลยป้าลุงส่ำนี้ นี่ ทางนั้นเป็นเฮือนของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางนั้นป้าลุง อันนี้น้องมิตรก็สิได้ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องมิตรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี